ก็สวัสดีครับผมอยู่กับเราทีมงานดีดบ้านเหมือนเดิมนะครับ อยู่กับสางคมผ้าสวมกันนะครับผมกับสางแม็กน้อยนะครับ มื้อนี้งุ้มหอยนะครับงุ้มหอย
คือย่างไปไกลเลย
บ่ได้เฮ็ดงานนะครับผมมื้อนี้บ่มีงบซื้อกับข้าวนะครับหาแนวกินจั่งซี้ล่ะครับผม น้ำโขงน้ำคลองทางรถไฟนี่นะครับ สางคมว่าอยากดูดหอยว่าซั่นนะครับ เอาแต่หอยเป็นเด้อสางคมเด้อ
อืม คือว่าบุ
หอยเน่าๆบ่เอาเด้
ไม่น่า
แม่งตมเลยโคตร ย่างมาไม่ได้กี่ตมเนี่ยเลยนี่
มันพังลงนี้เห็นบ่นี่ เขาสูบน้ำขึ้น เขาสูบน้ำขึ้นจะถมเป็นคลองรถไฟนะครับผม
โอ้ยสาม ล้างน้ำนะ
เอาซะมันฟันดากได้น่ะ เป็นตาหลายแท้วะ
หลาย
นี่ไปตกขาเพื่อน กี่ตมไปเข้านึงเหรอไอ้
มันเศร้าเศร้าเศร้าแล้ววันนั้น
มันเริ่มขอนแล้วเด้นี่
เรื่องของแล้ว ของนี่เขาเจ้าตึกแหได้แต่ปลานิ่นตัวใหญ่ เขาเจ้าปล่อยอิสระเล่ามือเลย
ถ้าน้ำเห็นกี่ตมบ่เลิกข้อยก็สิมาใส่เบ็ดอยู่ กี่ตมมันเลิกโพดวะ
บ่เลิกบ่ได้ได้หอยพันเนาะ
แต่ว่าอั่นเขาว่าน้ำมันขอนแล้วเรามาใส่ด่างสิสิได้อยู่เดะเขาว่าเนี่ย ปลาบ่อนดีไหมนะ
โอ้ เจ้าไม่ใช่เนาะ
เอาก็เขามาใส่ยามมื้อคืนตอนเนาะ
เขาบอก
เราลอยน้ำ น่าจม
แหมปลาอู้ตัวนี้เนี่ยตัวใหญ่แท้นี่
เออเจ้าซื้อว่าหันเขาเจ้ายังได้เลย
มานะ หลายเด้ก็เจ้าตึกว่าหั่น บรรยากาศยามมื้อแลงนะครับผมห้าโมงกว่าๆครับ ฟ้ากะแหลมานะครับผมทางพุ่นนะครับ ทางไหนวะทางพุ่นว่าปีบ่
นี่มันดอก ว่าปี
อันนี้ก็เป็นแมคโครของทางรถไฟนะครับผมเสร็จงานเขาก็จอดไว้นะครับ หาอยู่หากินแบบนี้แหละครับผม พ่อหมมือนะครับ มื้อใดต่อได้นกกัดเฮ็ดนกนะครับ มื้อใดใส่เบ็ดได้ปลาก็กินปลานะครับผม มื้อใดบ่มีหยังเลยก็มางุมหอยนี่นะครับแนวมัก
ไอ้
เดี๋ยวพักกินเรียกไว้
หลายโพด
มาสู้
เอาผักขี้เหล็กไปต้มใส่หอยบ่
แต่ผู้วันกุ้งหลายผู้วันกรอบ
โอ้ย เป็นตะลมมัน มีแต่เทิงเต็มอยู่หอยเปียกมัน
เห็นอยู่
แม่งเปียกหำเลย เปียกก็เปียกเลยเปียกแม่ง
ไปครบเราให้เปียกหอนนมพุ่น โอ้ปลามันมีแต่ตัวใหญ่เลยซ้ำฟ้ามันในบ่อน
ตัวนี้ เดี๋ยว สิ่งมุ่งแห่งเรียกว่า
เอาจักถ้วยหนึ่งก็พอเด้อ
เอาแต่แนวมันกินเลย เอาแต่มันไม่
ถ้าเป็นหอยลายไปผัดคือจั่งว่านั่นเนาะ ถ้าเป็นหอยลายไปผัด
หัว
อันนี้ก็ผัดได้กันนี่
พัดแจกเพื่อน
หอยไล่ใส่
หอยเป็น กาบอะนะ
ผู้ขอหอยไอ้เชอรี่วะ หอยเชอรี่วะไต่
หอยเชอรี่กับหอยปังต้องไปเอาอยู่สาเพิ่น
หอยปังบ่
อืมเพิ่นว่ามีหอยปัง
หอยปังก็ดีโพดเหรอ
เพิ่นว่ามางุมเอาโลดเพิ่นว่า
ดูตาผู้ใด
สาตานั่น
หน้าตา
ก็ต่อนกไว้ข้างเทิงนะครับผมบ่รู้เป็นจั่งใดนะครับ ก็ เสียงฮ้องนะครับผม ช่วงนี้นกก็ทายขนนะครับนกป่านะครับ ได้ตัวใดก็ทายขนทุกตัวนะครับ มันเลยบ่ค่อยหาวนะครับผม
หลาย ชีวิตบ้านๆ
อ้าวเป็นตาได้หลายเนาะ มึงย่างตามก้นเลามันก็บ่พ้อแหล้วเลาลูบไปหมดแล้ว
บ่บ่ได้รูปเทิงรูปใต้
โอ้หลายเติบตั่ว
อืม
หอยจูบนะครับผมหอยขมนะครับ
นี่ งมหอยเด้อหัวหน้าเอ้อ
ส่ำหอยก็สิแพงอยู่ติ โอ้ปลาตัวนั้นบ่อนไหม
ปลาบ้าโพดเหรอ
เพิ่นก็สิมาตึกแหนะครับผม เป็นหมู่พนักงานทางรถไฟนะครับ หมู่เขามาเฮ็ดก่อสร้างนะครับผม
เสียก็เจ้าก็เสียสู่เมียเอ็นวะ
เออ สร้างเขาเจ้า
ของเฮาที่
ก็เริ่มละลายนะครับผม คุณนะครับ เพิ่นก็มาตึกปลานะครับผม
คอย
ลงไปโลดเรือก็พัดนั่นน่ะ
ไปเลย คอยกับมันค่ายขี่ก่อน
หมดคือเก่า
หมดที่เก่าอ่ะ
โอ้ย ใส่เกลือคาวเดียวนั่นล่ะ ย้านแต่มันปากอ้าล่ะ
ฮะ
ใส่เกลือคาวเดียวนั่นล่ะ
แม่นบ่
เฮ้ย คาวเดียวปากอ้าตั่ว ใส่เกลือ มาตึกแหนะครับผม เพิ่นมาตึกแหนะครับ
งานเลย ครับผม
หอยขมครับ
โอเคครับผม แล้วก็เรียกว่าหัน
<laughs> ว่าสิไปแกงใส่ผักขี้เหล็กซั้นเดะ
งานกับบริเฮ็ดฝนก็ตก
มาตึกแหนะครับผม
ผมไม่ค่อยเลิกหรอกครับ พอละ
ขี้ตมเพียงแอวนี่ล่ะ
ยังได้จิขึ้นได้ พอละพอละ ไม่มีหรอกฟังแต่ไกล
ปลาใหญ่หลายอยู่บ่ครับ อืม
โอ้ จะเดิมไหม
จอบมันว่อนผมว่า
จอบอนคือเดิมปะ
<laughs> น้ำเพียงเข่า น้ำเพียงเข่าแต่ขี้ตมเพียงแอวแม่นบ่ครับ มันตอนห้าวแหขึ้นนี่ติ แห แหในตมพู้น
บังคับไปตึกเลยไปนี่สองตัวเลย
ตัวใหญ่บ่ โอ้
หลายอยู่ดิ เดี๋ยวมึงบอล
พุ่นนะครับผมก็ผู้ฮึคือเป็นไพ่ขึ้นล่ะ
ผมไล่ไปให้แล้ว โอ้ปานนี้น้อย
มันบ่อนขึ้นมีแต่บ่ตัวใหญ่เด้ช่วงหนึ่งว่าหั่น ก็หมู่เป็น เจ้าหน้าที่หมู่เพิ่นเฮ็ดรางรถไฟนะครับผมเพิ่นก็พักอยู่นำแคมป์นะครับเพิ่นก็มาหากินคือกันนะครับ ก็มานแล้วนะครับผมปลานิลใหญ่นะครับ
บ่ลึกปานใดดอก ไอ้บ่ลึกปานใดดอกไอ้พี่ตรง
เป็นโลพุ่นแล้วนั่น
เอ้ย ว่ากัน
ก็ พอแล้วนะครับผมหอยก็ถือว่าได้หลายเติบแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม
มานำกันดาวพอกันซ้ำ ไอ้
รอติดตามชมคลิปต่อไปนะครับ